ทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม โรบอก กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นว่าแมป99คืนนั่นแหละ จากคลิปที่แล้วเราก็อยู่ที่ 455 วันมาวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคน ไปไม่ถึง 500 วันอะทำไงดี เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสุ่มเล่นกันว่าจะได้เล่นกับใครบ้าง มาทุกคน เย่เกมแอบค้างนะทุกคนอย่าว่า เข้าเลยไม่มีเอเลี่ยนด้วย ตรงนี้คนเยอะๆ เอออะโอะอะอะ นี่ เราก็ประมาณนี้เลย อะไรเนี่ย หุย 25 วันเข้าตามมา โอ้ 7 วัน โอ้ my god hello ไปให้ถึง 99 วันมา เดี๋ยวพี่แบกนะไอ้น้อง หุย ดูดิ <laughs> เปิดมาแล้วทุกคน ภาพแอบโหลดช้านะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวไปตัดไม้ก่อน <laughs> ไม้ก็ใกล้ๆนี่เอง ไปเลยเหรอ แง่แล้วเพื่อน เฮ้ย ไม่ตัดเองเหรอ เฮ้ย อย่าเอาถุงมาเก็บไม้ของคนอื่นเซ่ นั่นแหละ อันนี้เราก็จะต้องเอามาเตรียม เฮ้ย เข้ามา4คนเหรอ เอ้า เผลอเนี่ย เพิ่มขยายแมป เต็มไหม ไม่เต็มอ่ะ ไม่เต็ม ไม่เต็ม ตัดเพิ่มนะทุกคน อุ๊ย ไปตัดตรงโน้นดีกว่า ตัดเป็นคู่เลยเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ห่างกันนะทุกคน เราตัด2ต้นไม่ได้ แมปขึ้นแล้ว แต่ว่าเราจะให้มันอยู่ที่เลเวล2นะทุกคน เจอกล่องก็ไปเปิดกัน สภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้เลย ป่านี่ก็อากาศดีเย็นเย็น มีหมาป่าด้วย มีอะไรไม่รู้ด้วย มีหมี อันนี้ก็ต้นไม้เขาเอามาด้วยทำไมเนี่ย ไฟคือแบบช้ามากเลยกว่าจะเต็ม เดี๋ยวจะออกสำรวจอีกแป๊บหนึ่งเพื่อไปหาถ่านนะทุกคน แบบมันใหญ่ขึ้นแล้ว หาถ่านมันก็จะได้เยอะ อุ๊ย อันนี้คือลูกกระสุนนะทุกคน ว้าย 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 โชคร้าย โชคร้าย เจอหมาไล่ ช่วยด้วยหมาไล่ ทุกคน อ้าย โอเคมันเลิกตามแล้ว เขาไม่ใช่สโต๊กหุย เนี่ย ที่เด็กอยู่อะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธอะไร อันนี้ขอเก็บเหล็กก่อน นี่ ตรงนี้จะมีกล่องนะ แค่ดูก็รู้เลย อุ๊ย ลูกกระสุน เรายังไม่มีปืนก็เก็บไว้ก่อน อุ๊ย ได้ถุง yes ดีมากเลย อุ๊ย อุ๊ย คือดีมากเลยนะทุกคน ได้ถุงเพิ่ม เราจะได้ใส่ของเยอะขึ้น นี่มีฐานแล้วทุกคน เรามีฐานแล้วอยากรู้อ่ะ แต่แผนที่ยังไม่ได้สร้างว่าเพื่อนทำอะไรตอนนี้เนี่ย แฮ่ๆเดินไปมั่วก่อน สำรวจซุปอุ๊ยนี่ เก็บไปด้วย ขี้เกียจตัดอะแถวป่าเราก็เก็บในป่า อุ๊ย หมาป่าระวังด้วย เวลาเดินกลางคืนมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะทุกคน เราต้องระมัดระวัง จึ๊บนี่ โอ้ มีอะไร อุ๊ย ลูกกระสุนอีกแล้ว คือช่วงนี้เจอลูกกระสุนบ่อยมากเลย แมปใหญ่ขึ้นแล้วโห เพื่อนเราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย แล้วอันนี้ โอ้ย เสียงอะไรอะ ตกใจหมด นึกว่าอะไร มันก็คือเสียงตีนกวางนะทุกคน มันเหยียบอะ มันก็จะครอบแครบครอบแครบ นี่ โอ้ เพื่อนเพิ่งวิ่งออกมา เพื่อนเอาหมดแล้ว เฮีย เราก็ทำได้แค่มาเปิดกล่อง มาดูกันว่าจะได้อะไรสุ่มๆ ขอให้ได้หอกนะ ได้อะไรอะ ยา โอเค ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน ได้ยาเนี่ย เยอะ นี่เหล็ก อุ้ย ตรงนั้นก็เป็นบ้านนะ นี่ โอ้ นี่เพื่อนก็มาก่อนซะและ อ้าว แล้วทำไมเพื่อนไม่เอาเก้าอี้ไปด้วยอะ แหม เต็มเลยเนี่ย แล้วประตูเปิดได้ไงถ้าเขาไม่ได้มาเอาอะ แปลกๆนะเราอะ เก็บก่อนทุกคน อันนี้คือขวาน โอ้ ก็ดีนะ ได้เป็นคู่เลย อันนี้ก็ลูกกระสุน เช่นเคย โอ้ย โอ้ โอ้ เสียชีวิตได้ไง สงสัยไปที่ที่หมาอยู่แล้วนั่นน่ะ ทุกคน รู้เลย แฮะ ได้อะไรไม่รู้แต่คือไปจากการหมาก่อนเหรอ แฮ นี่ เดี๋ยวไปชุบนะ เอ้า อย่าบอกนะว่าออกแล้วอะ โห เร็วไปไหม จะออกเร็วไปไหน กลัวเพื่อนไม่ชุบหรือไง เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แน่ เห็นไหม ตรงนี้คือเราเอาแล้วปะ เหมือนเอาแล้ว เดี๋ยวไปตรงนี้ต่อนะทุกคน เราต้องไปแถวที่เรายังไม่ได้สำรวจ นี่ตรงนี้มีฐานอะ วันนี้พ่อค้าสัตว์มานะ แต่ว่าเราไม่รู้จะเอาอะไรไปแลกอะ เพราะว่าเราก็มีแล้วไง ของ ถ้าเราหาในป่าเนี่ยมันจะคุ้มกว่านะทุกคน หาในป่าก็คือเปิดตามกล่องนี่แหละ ยังไม่ได้ปืนเลยอยากยิงพวกนั้นน่ะลัทธิอะ มันมีกล่องอยู่ด้วย แต่ขอสำรวจต่อก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยว อุ๊ย ถ่านเยอะอะ เนี่ย แล้วเพื่อนยังไม่มาเลยนะ ตรงนี้เขายังไม่ทันได้มา เดี๋ยวเปิดมา อุ๊ย ได้ปืน อันนี้ดีนะทุกคน ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง อุ๊ย อันนั้นมีกล่องถูกปะ ตรงนั้นอะ yes แล้วหมาไปวิ่งอะไรตรงนั้นอะ มาดิ มีขวานจัดการ เราจะไม่เก็บเนื้อเพราะว่าที่แคมป์เราน่า เพื่อนน่าจะหากันแล้วมั้ง ไม่รู้หรอก เอ้ย เปิดมาได้เบสก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนเราสามารถไปตกปลาได้ ไปตกปลาหากินในป่ากัน นี่มีเหล็กพัดลม ตรงนี้ก็มีเหล็กแต่จะไม่เอานะ อันนี้มันได้น้อยเอาไว้เราเอาไปบดมันจะได้น้อยมาก เหลือ2คนนะดูดิ แน่ สงสัยจะได้เล่นคนเดียวแล้วตานี้ จะได้เล่นคนเดียวจริงๆ เขาจะออกกันหมดแน่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า คิดแล้วน้ำตาจะไหลอ่ะ อย่าออกทิ้งกันได้ไหม ก็แบบนี้แหละเนาะทุกคน เวลาเราเล่นกับคนที่วันน้อยๆอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าเขาเล่นไม่เป็นหรือว่ายังไงอ่ะ เขาชอบออกอ่ะ เขายังไม่รู้ไง เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มันแล้วแต่คนอ่ะว่าเขาจะเล่นยังไง อันนี้คือเวลาเราจะออกเนี่ยเราบอกก่อนนะ เพราะว่าเพื่อนจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงไงว่าเราเป็นอะไรเป็นอะไร ตกแมปหรืออะไรยังไง อันนี้คือเอามาบดก่อน แฮ่เห็นไหมถ่านฉันได้เยอะเลยเนี่ย เพื่อนอ่ะ โอเค เพื่อนยังอยู่ เต็มแล้วปะ เดาดิทุกคน เติม9อย่างนี้จะเต็มไหม หุย แล้วคนที่เหลือดูดิ เหลือเบคอนด้วยกัน เชฟเอ้ย เต็ม เต็ม ทุกคน เต็ม แบบใหญ่ขึ้นแล้ว แฮ่ เก็บมา เดี๋ยวเอาเองขนมอะ ไม่เอาหรอก ไม่เอา เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ แอบเอาขนมเขา ไม่ใช่แอบสิ เอาโดยตรงเลย นี่มาสร้างนาฬิกาก่อนทุกคน สร้างโต๊ะค้าแล้วก็นาฬิกา มาดูอะไรอ่ะ เขาถืออะไร แฮ่ อะไรของเขา เดี๋ยวกินก่อน กินฟักทอง ไปตรงไหนต่อ ไปช่วยเด็กเลยไหมทุกคน น่าจะต้องไปช่วยเด็กนั่นแหละ ไปตอนกลางคืนเลย ไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัว เฮ้ย มันยังมีถ่านเลยอะทุกคน เราไม่ได้เก็บ นี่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  ตรงนี้ หมายิงหมา ชึบ ตุยแล้ว ยิงไม่โดน เกือบ โอ๊ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว จะตุยแล้วทุกคน เฮ้ย ยัง อุ้ย แล้วลูกกระสุนหมดอะ แล้วหมาที่เหลือไปไหนหมดอะ ทำไมไม่เจอ เขาไปไหนหมด มาทุกคนเนี่ย มันบอกว่าโอ๊ยยังเหลือกี่ตัววะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวจะเดินเข้าป่าไปก่อนนะทุกคน เดินสำรวจต่อแป๊บ เรื่องเด็กก็อย่าเพิ่งไปสนใจมากนะ อุ๊ย อันนี้เพชรปะ ใช่จริงด้วย แล้วไม่มาป่าด้วย มีอัลฟาด้วยกลัวจังเลยอ่ะ กลัวจังเลยโหยหมา อะไรจะขนาดนั้น ป่าลึกเนี่ย อันตรายนะทุกคน อันตรายมากๆเลย นี่จะรอดได้ไงอ่ะ จะขึ้นเอาของ อย่านะ มันไม่กัดทุกคนดีแล้ว อัลฟาไม่เห็นนะ ไม่งั้นตามถึงบ้านแน่ มีอะไรบ้าง อุ้ย มีชุดเกราะด้วย เจอกล่องแดงอ่ะ อยากเจอกล่องแดงจังเลย อยากเจอกล่องแดง โอ้ มีปืนแล้วทุกคน ลูกกระสุนที่เราเก็บก่อนหน้านี้ก็จะเพิ่มขึ้นเลยนะ เพราะว่าเราเก็บไว้ไง โนคิมิตาชิเกไนโชโอโตเรตา อัลฟาช่วยด้วย อัลฟาไล่ ช่วยด้วย อัลฟา อัลฟามันไล่ ชบชบ อุ้ย โอ้ เกือบแล้ว เกือบไปแล้วทุกคน เก็บของ เก็บเงิน แล้วก็เข้านี้ กล่องแดงไหม มีกล่องแดงไหมครับ ตรงนี้มีกล่องแดงไหม เดี๋ยว เหรียญ แฮ่ ก็กล่องปกติ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เก็บ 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 คือ ยาอีกแล้วเหรอ ยา2กล่องแล้วนะทุกคน มีเอนาโช เจราโตโตโตตาเต ตึ๊ดตึ๊ดมีอะไรบ้างแถวนี้เว้ย อย่ามานะ โดยเฉพาะอัลฟาเกลียดมาก มันตามถึงบ้านได้เลยนะทุกคน อันนี้มีของเยอะแต่เราไม่มีอาวุธไง ไม่จำเป็นต้องไปสูงสิงแม่เจอโรงพยาบาลแล้วทุกคน เจอโรงพยาบาลแล้ว โรงพยาบาลนี่ก็ดีนะ เพราะว่ามันจะมียาแล้วก็เค้กให้เรากินด้วย แต่ก็ไม่เยอะหรอก นี่ได้หอกแล้ว มันก็แรงนะ หอกเนี่ย เพื่อนออกยากโอเค ยังเล่นด้วยกันอยู่ นี่เข้ามาดูกันเลย มีเค้กก็กินไปก่อน เอา เดี๋ยวเราก็จะเอายาเนี่ยไปแบ่งเพื่อนด้วยนะทุกคน ไม่งั้นไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนไม่มี เดี๋ยวเพื่อนไม่มีใช้อ่ะ เราต้องแบ่งปัน ตรงนู้นมีกล่องด้วยนะทุกคน อย่าเก็บหมด ตอนนี้ถุงก็จะเต็มแล้วเนี่ย ชุบชุบ กิน ชุบ หมาไม่เห็นนะเมื่อกี้ ไม่งั้นมันคงตามมาแล้ว จึ๊บ เอ้ย อะไรล่ะเนี่ย พืช มาปลูก เหี้ย เหี้ย หมา เออ เออ ไม่นะ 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 อุ๊ย อย่า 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 ใครก็ได้ช่วยด้วย โอคิมิตา ฮิเกนาโช ตาโตริเตซึโกซิโม ตาโตนิ เอ๊ะ ติดในบ้านนั่นแหละ เฮ้ย ไม่ต้องตามมาหรอก พี่สังเง เดี๋ยวเราวันตอนเช้าเราจะไปตรงนู้นต่อเลยนะทุกคน เราต้องสำรวจแล้วก็หาของ ถ้าเกิดเรามีเลื่อยในกล่องแดงหรือว่าขวานแดงก็ เราก็ค่อยอยู่นิ่งๆเฉยๆ ตอนนี้คือเราสำรวจ เรายังไม่มีอะไรดีๆในตัวเลย ไม่ทันเลย อยากรู้เหมือนกันเพื่อนก็ออกไปเหมือนกัน เขาได้อยู่บ้าน เนี่ย ไปกันต่อ นี่มีเอาฟักทองอะ เอามากิน จะรอดไหมเอ่ย โอ้ย เอ้า เสียชีวิตแล้วเหรอ อย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวไปช่วย มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ฮีโร่ ฮีโร่ กำลังไป อย่าเพิ่งท้อพวก เราเป็นเพื่อนกัน อย่าทิ้งกันนะ กลัวผี กลัวผี กำลังไป อุ้ย ละไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โนกิมิตา ฮิเกนาโช โตเรเตซิเกียวนาชา กำลังไปพวก กำลังไป อย่าเพิ่งท้อ เวลายังเยอะ เพื่อนออกแล้ว อู้ เกลียดอะ สุดท้ายก็เหลือแค่ฉันที่เล่น อู้ โอ้ โอ้ ดูสิทุกคนเจออะไร ดู ดูนี่ เจออะไร โอ้โห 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 เจอกล่องแดงแล้วทุกคน วันที่ 4 เองนะเนี่ย แหม ดีจัง เปิดดู สุ่ม ขอให้ได้เลื่อยไฟฟ้าตัดไม้นะทุกคน ขอให้ได้เลื่อย โอเค ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่ามันแรงมากเลย ชนิดนี้ <laughs> ได้กล่องแดง ได้กล่องแดงครับ